ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปลี่ยนสตูดิโอห้องผมนะครับให้กลายเป็นโรงหนังกันนะครับผมด้วยเจ้าตัวนี้เลยครับ Wanbo X ไฟ นั่นเองนะครับมาดูซิว่าในกล่องเนี่ยจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันครับผม นี่ก็คือเจ้าตัว Wanbo X ไฟ ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันนะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ต้องแกะระวังนิดนึงนะครับ แต่ผมก็กลัวนะเนี่ย เปิดกล่องมาสะพายเลยเห็นกันกระแทกแค่หนึ่งอันนะฮะ โอเคอ๋อ มีกล่องห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมทุกคน ตอนแกะของก็ต้องระวังนะครับ เนี่ยมาแล้ว Wanbo X ไฟ ของเราเห็นปะ เห็นอืมโปรเจคเตอร์ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะทุกคนนะ เราอยากจะลองไง ปึ๊บ อ๋อ มีการกระแทกมาอีกอยู่นะครับผมไม่ต้องห่วงเลย ฮึบ วรึบโอ้ย โอเคครับผมได้แล้วสำหรับ Wanbo X ไฟ ของเราน่าจะเป็นสายเสียบนะครับผมแล้วก็รีโมทนะ ในกล่องนะครับแล้วก็เจ้าตัวโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับผมอ่า แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอตั้งก่อนนะ โปรเจคเตอร์ Wanbo X ไฟ นะครับมีฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจอีกเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ระบบ Android เก้าจุดศูนย์ ที่มีความเสถียรมากสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ตามที่ต้องการเลยนะครับผมใช้ระบบ เอ ไอ Auto Focus นะครับที่จะช่วยปรับภาพให้ชัดอัตโนมัติไม่ต้องลุกไปปรับภาพด้วยมือให้ขัดใจนะครับผมทุกคนความสว่างเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็น ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็สามารถดูได้หมดห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องภาพไม่ชัดเลยนะครับผมทุกคนมีระบบใบพัดระบายความร้อนจากเครื่องนะครับทำงานแบบเงียบนะครับหมดห่วงเรื่องเครื่องร้อนเลยนะครับจากการทำงานหนักนะครับและไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะดังนะครับผมทุกคนเพราะว่ามันทำงานเงียบนั่นเองนะครับเจ้าตัวเครื่องนี้
ฉายภาพจากเครื่องได้ไกลสุดถึง สี่ เมตรเลยนะครับผมทุกคนคือเยี่ยมมากอ่ะ
สามารถปรับภาพเบี้ยวสี่เหลี่ยมคางหมูได้อัตโนมัติดูได้ทุกมุมของบ้านเลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเล่นเกม Free Fire นะครับผ่านเจ้าตัว Wanbo X โฟร์ นะก็คือเล่นไปแล้วก็ฉายภาพไปนะครับมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะภาพที่ออกมามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือผมอยากลองไงป้าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม มาฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเล่น Free Fire กันนะครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงภาพอย่างชัดอ่ะถามเจเจเพื่อนผมดูชัดไหมเจ
โคตรชัด
ชัดจัดนะเอาจริงนะ
แสงโคตรดีอะ
เออแสงดีนะครับผมทุกคน
แสงแถมดังอ่ะ โอเค
เสียงเสียง <laughs> เสียงไม่ใช่แสงใช่ปะ
เอา
เออเสียงดีมาก
อุ้ยเสียงโคตรดีอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ดีไม่ดี
แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าต่อแบบเล่นเกมแบบเนี้ยมันก็ยังมี delay อยู่นะทุกคนนะ
ใช่อาจจะ
อาจจะแบบเหมาะกับการแบบฟังเพลงดูหนังมากกว่านะครับผมทุกคน
ดูหนังมากกว่า
ถ้าเล่นเกมเดี๋ยวผมมาลองเล่นให้ดูนะว่าภาพเป็นไง
ชัดอยู่นะ
แต่ถ้าดูหนังอ่ะคือเพลินแน่นอนคือแบบภาพอย่างชัดอ่ะเปอะ ตาย เรียบร้อย ขอแก้มือกับไอ้นี่หน่อยดิไม่ไหวแล้วว่ะ ขอโชว์กับมันหน่อยดิเจ โป๊ะ
ชัดเลย
เอ้า
เฮ้ยไอ้วอลใหม่
ไปไหน
เฮ้ยไอ้วอลนี้
ไอ้วออะไร
ไอ้วอลสีนั่นไง
อ๋อมันคือไอ้วอใหม่
เออ
จากกิจกรรม Free Fire ไง
เอาคือแมวแมว
ใช่ใช่ ถึงที่อ่ะอุ้ย
อุ้ย
เอาดีเฮ้ย
อุ้ย
โหดว่ะมันเป็นเพราะว่า Wanbo X ไฟหรือเปล่าวะ
น่าจะเป็นไปได้นะ
เออน่าจะเป็นเพราะว่าป่านหุ้นโอ้ย <laughs>
ใช่
ปอหวานปอหวาน X ไฟแน่เลย
ใช่ไหม
มันน่าจะเป็นเพราะว่า Wanbo X ไฟชัวร์
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชัวร์เลย ขอแก้มือดิ ลิ้นพันลิ้นพันทุกคนลิ้นพัน
ลิ้นพันไปเลย
ลิ้นพันตายเลยครับผมไม่รอด
เอา
คือเราแบบยิงคนไม่ได้แล้วไงมานั่งตั้งไอวอลดีกว่า เดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนลองฟังเสียงในเจ้าตัว Wanbo X ไฟดูนะ เดี๋ยวเราฟังดูนะครับว่าเสียงดังขนาดไหน มาดิเป็นไงทุกคนเสียง ไพเราะสนอหูไหม
ถ้าปรับเสียงน่าจะดังแบบหูแตกเลยนะ
ใช่ใช่อันนี้แบบยังลดเสียงในเกมนะ ถ้าเพิ่มเสียงสุดเนี่ยตายแน่นอน
ตายแน่นอนดัน ดันว่า
เดี๋ยวลำโพงแตกไม่ใช่อะไรทุกคน
ลำโพงแตก
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเทียบภาพมือถือแล้วก็เจ้าตัว Wanbo X ไฟทุกคนดูนะ อันนี้คือภาพในมือถือนะครับที่ผมกำลังเล่นอยู่เห็นไหมเห็นนิ้วเมอร์ไหม
นี่คือภาพในใน
ภาพในมือถือนะครับผมทุกคนและดูภาพใน Wanbo X ไฟ
โคตรชัด
อย่างชัดอ่ะผมนึกว่ามองในจอแบบ
เออ
มองในจอจริงๆนะทุกคนนะคือแบบมันชัดมากนะครับผม
เขียนเจ็ดนะครับเอ
เย้
อาร์เซนตู
โทษว่า ทุกคนครับเดี๋ยวเราแบบมาลองเล่นเพิ่มกันอีกสักเกมนะผมอยากจะลองเล่น อาร์ วี ดูอะว่ามันจะเป็นยังไงนะดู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 การลำโคตรผิวท่านได้แต่ใดมาแค่นั้นแหละเป็นไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองลำใส่คลิปกันดูนะฮะมาดูซิว่าจะเป็นยังไงมันจะไหวหรือเปล่าสำหรับการลำใส่คลิปบัฟแดงไปเลยนี่มีเสียงลำเป็นไงเสียงลำโคตรดุดัน อิง ชึบ ปึ้มโอ้โห ลำได้แบบปื๊ดป๊าดมากอุ้มเมอร์ ปึ๊บเป็นไงครับผมเนี่ยเห็นไหมแต่จริงๆก็เอาไว้ดูหนังดีกว่านะทุกคนนะถ้ามีแฟนก็ดูกับแฟนนะครับรับรองว่าฟินแน่นอน คิมิเนโตะเลย โป้งเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยเราลองไปลำใส่คองไหมมาดูซิว่าคองจะเป็นยังไงทุกคนดูภาพในจอนะแล้วก็ภาพในเกมนะที่ผมกำลังเล่นอยู่นะเห็นไหมแทบไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะว่ามันชัดมากนะทุกคนนะ มันรับรองสูงสุดถึง โฟร์ เค เลยนะสำหรับเจ้าตัวเครื่อง Wanbo เอ็กซ์ โฟร์ นะเอ้ย เอ็กซ์ ไฟว์ นะ นั่นแหละแบบ โฟร์ เค เลยนะครับคือชัดมากๆนะทุกคนนะเดี๋ยวผมลองเข้า Netflix ให้ทุกคนดูดีกว่ามีเรื่องให้ดูเยอะเลยดูเรื่องอะไรดีจริงๆผมดูเยอะมากเลยนะครับดูจากประวัติการดูนะแทบไม่ขึ้นสักเรื่องเลย <laughs> จริงๆดูอยู่นี่ Baby Boss ลองดูดิ ภาพชัดแค่ไหน
จะดีกว่า
อุ้ยเสียงดีมาก
ไอเป็นน้องป๋าเคยเป็นคู่หูกันด้วยซ้ำ
บอกเลยว่าอ่านสบายเพราะว่าภาพมันชัดมากเดี๋ยวผมหาเรื่องซับก่อนเนี่ยเลขาน่ารักมากถ้าใครได้ดูนะ สนุกมากแนะนำเลย
만나고 있는 여자도 없고 만나고 싶은 생각도 없을 뿐더러
ซับอย่างชัดอ่ะ
앞으로 해야 될 일도 얼마나 많은데.
สลังเง่สลังเง่
네?
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ Wanbo เอ็กซ์ ไฟว์ ของเรา นี่เจ้าตัวเครื่องนี้คือเหมาะมากนะถ้าเพื่อนจะเอาไปดูหนังแล้วก็ฟังเพลงนะครับผมคือโอ้โหดีอะเพราะว่าเสียงมันดีนะครับผมและถ้าดูตอนกลางคืนนะอยู่กับแฟนได้ feel คิมิโนโตะเลยนะทุกคนเอาจริงนะครับผมและถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Wanbo นะครับก็สามารถไปดูได้ที่ Lazada Shopee TikTok หรือว่าใต้คลิปนี้ผมจะปักลิงก์ให้นะครับผมอย่าลืมนะทุกคนนะคือแบบมันดีจริงมันดีจริงนะแนะนำเลยบ๊ายบายฝากกันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยคลิปนี้จุกู อ้าวปิดปิดปิดคลิปดิเจ <laughs> โอเค